สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เปิดตัวกันแบบชิลๆที่ริมสระแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ Property จาก Prop Helper ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณ พาทุกคนมาที่โครงการ The Excel Ratchada 18 character ของโครงการนี้เนี่ยคือเป็นโครงการไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ห่างจาก MRT ประมาณ 1 กิโลนะคะ เรียกว่าเป็น Condo ในซอยค่ะ แต่เป็นซอยที่ขนานกับเส้น Ratchada นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างจาก MRT เท่าไหร่นักนะคะ ตรงนี้จะห่างจาก MRT ห้วยขวางประมาณกิโลนิดๆนะคะ 1.3 กิโล ถามว่าตอนเช้าเดินไปไหวไหม ตอนเช้าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดินไปไม่ทันนะคะ แต่ตอนเย็นเนี่ยขากลับเนี่ยไม่เปลี่ยวเลยนะคะ มีทั้งร้านค้าร้านอาหารนะคะ คุณสามารถค่อยๆเดินแล้วก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาทานที่ห้องได้ค่ะ ส่วนกลางเนี่ยแม้จะเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าเขาทำฟังก์ชันออกมาได้อย่างลงตัวแล้วก็หลากหลายมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีทั้ง co-working space แล้วก็ยังมีหน้าผาจำลองให้เราปีนเล่นได้ด้วยล่ะค่ะ ถามว่าเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับวัยเริ่มต้นทำงานนะคะ first jobber คุณจะมาเช่าอยู่หรือว่าซื้ออยู่อาศัยเองเนี่ยก็เหมาะทั้งสองอย่างเลยนะคะโครงการนี้เนี่ยห่างจากรถไฟฟ้าก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ 20 บาทนะคะ หรือว่าถ้าตอนเช้าคุณนั่งไปตอนเย็นคุณเดินกลับมา หรือว่าเพื่อนแวะมาส่งบ้างบางวันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไหวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าแลกมาด้วยนะคะ 1. ความสงบนะคะ 2. ราคาที่ถูกนะคะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ที่ 1สำหรับ first jobber เลยค่ะ หรือนะคะอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ฝั่งนี้ฝั่งประชาราษฎร์บำเพ็ญนะคะ ฝั่งซ้ายมือของถนน Ratchada หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ฝั่งเลียบด่วนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าออกโครงการนี้ได้สะดวกค่ะ เพราะว่าถนนซอย 20 มิถุนาเนี่ยสามารถออก Ratchada ก็ได้ ออกลาดพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกทางเลียบด่วนก็ไม่ยากเลย เมื่อเราทราบกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนร่วมโครงการของเราเนี่ยจะเป็นใคร เป็นคนรุ่นใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ที่นี่จะต้องคึกคัก energy สดใสนะคะ เป็นวัยรุ่น วัยทำงาน วัยเริ่มต้นชีวิต มาเริ่มต้นที่นี่ได้เลยค่ะ The Excel Ratchada 18 ค่ะ เรื่องของไซส์ห้องนะคะ ก็เล็กกระทัดรัดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 25 ตารางเมตรนะคะสำหรับ one bed ซึ่งก็สบายนะคะ ถ้าสำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะ อาจจะทำงานแถวนี้แล้วก็อยู่อาศัยแค่คนเดียว ไม่ได้มีเพื่อนร่วมห้องนะคะ หรือว่าคุณเป็นคู่แฟนกันคุณอยู่ 20 กว่าตารางเมตรเนี่ย ในห้องถ้าเกิดว่าแปลนฟังก์ชันดีอย่างที่ The Excel นะ บอกได้เลยว่ามันไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่อยากจะทำงาน work from home นะคะ หรือว่าอยากจะ relax ก็มาใช้ส่วนกลางสบายๆ ชิลๆแบบนี้ได้
ด้วยความเป็น low rise นะคะ ส่วนกลางปกติเขาจะไม่ได้ให้กันเยอะแบบนี้นะคะ The Excel ถือว่าให้เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่ไปดูมาหลาย ๆ โครงการนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสสวนที่ดาดฟ้า มี co-working space แล้วก็ผาจำลองให้เราปีนเล่นด้วยค่ะ โครงการนี้เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเพิ่งย้ายเข้าอยู่ได้ในช่วงเดือนธันวานี่เองเลยค่ะ ที่จอดรถ 36% นะคะ ออกได้ทั้งเลียบด่วนแล้วก็ Ratchada นะคะ 4-5 นาทีก็จะถึง MRT ห้วยขวางแล้วค่ะ ข้อดีของ Condo ในซอยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลัดเลาะออกได้หลายทางค่ะ มาถึงในห้องกันบ้างนะคะ ห้องนี้เป็น one bedroom 28 ตารางเมตรนะคะ ลักษณะเป็นครัวปิดติดระเบียงนะคะ ห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่อนข้างกว้างนะคะ มี built-in ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในห้องนอนมี built-in สำหรับวางทีวี ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ส่วนของโต๊ะทำงานค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นก็จะมีโต๊ะทานข้าวไว้ให้ แล้วก็โซฟาที่สามารถดึงออกมาเป็นเตียงอีกเตียงหนึ่งได้ เป็น character ของ All Inspire Developer โครงการนี้ค่ะ ประตูติด digital door lock ไว้ให้แล้วนะคะ ติดตาแมวแล้วก็เป็นประตูบานใหญ่เลย ตรงนี้ปรับเป็นโต๊ะทานข้าวหรือโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของครัวปิดติดระเบียงนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ดี กันกลิ่นได้ดีนะคะ ในส่วนของ Built-in TV นะคะ สามารถติดทีวีจอใหญ่ประมาณ 50 นิ้วได้เลยค่ะ ห้องอาบน้ำก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะ ติดกระเบื้องลายหินอ่อนมาให้ มี shower box นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็กระจกบานใหญ่ให้ค่ะ ในส่วนของครัวเป็น I-shape พร้อมเครื่องดูดควันและเตาไฟฟ้าให้ค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการเลยค่ะ ระเบียงก็มีที่กว้างมากพอสำหรับติดเครื่องซักผ้าได้นะคะ จะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่ลูกบ้านได้เลยค่ะ
เจ้าของห้องที่อยากจะฝากขายหรือฝากปล่อยเช่านะคะ ที่ The Excel รัชดา 18 ติดต่อ Property มาได้เลยที่ Line @prophelpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณค่ะ